มาเอาใหม่ให้หน่อยดิ
โอเค
เอานี้อันใหม่
นี่ไง <laughs> มันมา แบบแบบแบบ แบบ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 อ่ะ
อันใหม่
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เอาไปแช่ตู้เย็น อ่ะถือ อย่าทำเลอะนะ
เอ้ยไม่เข้าปาก
เออไม่ต้องของเรามีแล้ว
อ่ะลองให้แม่ถ่ายรูปแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่เข้าปาก
มันกาไปดิมันกาปะแว่นมัน
ขับอะไร
หลวมไม่ลูก เขาเรียกว่าหลวม
ดังไม่มีมันจะ
ดู
ดังไม่มีมันจะขับได้ไงวอม
ว่าจะไปประเทศลามเซียแล้วนะ
เทศสเปนสิลูก แล้วเตะบอลเก่งเขาบอกจะไปลามาเซีย ยุง ปากัดได้ไหม
ว้าย
<laughs> ทำไมอ่ะ นั่นไหนเซ็นอะไร
บุ้ยทำไมไม่เซ็นล่ะ บุ้ยอ่ะ
มึงกลับไปแล้ว
ทำไมยังไม่มาล่ะ
ตอนนี้อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรจำที่ไหนครับ
ฉันแต้มที่โรงเรียน
แล้วเรียนดีไหมวันนี้
เอ๊ะ
แกล้งเพื่อนไหมครับ
แก
เชื่อฟังคุณครูไหมครับ เชื่อฟังไหมครับ
ไปฟัง
ไหมครับ
ครับ เอ้ยกินไม่ได้ ว้าว
กัดได้แล้วนะ
เรียนได้แล้ว
ก็เลียเสร็จแล้วก็กัดได้ลูก อร่อยที่สุดในโลกไหม
อะไรที่สุดในสามโลก
อ้าว
แม่สอนนี่แหละ
ใช่เหรอ
ใช่
แล้ววอร์มหล่อไหม หล่อที่สุดไหม
อีสามโลก
สวัสดีครับแอนดี้ก่อนเดี๋ยวป้าให้สวัสดีครับแอนดี้ก่อนสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ช็อกโกแลต
อร่อยไหมครับ
อะไร
อร่อยดี
บอมอร่อยอ่ะ
อร่อย
ป้ากินนั้นไปหมดเลย
อ่า
โอ้ยวอมจะกินอันใหม่เลย
พูดเพราะๆสิครับ โอเค
Take both, yeah?
ขาเจ็บต้องกินยา โดนหมอโต้งฉีดยาไปแล้ว เนี่ยฉีดจุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่เลย
ยาจะฉีดยาตรงเนี้ยตรง
วอมก็ฉีดตรงนี้ใช่ไหมวอมก็ฉีดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บหรอกไม่มีที่สนาม
เหมือน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ต้องเรียนอันนี้ เรียนนี้ได้อย่าไปเรียนอาวุธนี่
Tomorrow morning? What time?
เออ 10 10 10:30
10? 10:30?
10:30.
10:30? Okay, then we have enough time. That's good.
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
Okay, you take the tablets, put this warm and 10:30 tomorrow. Yeah?
โอเค
โอเคไหมวอม
Okay.
โอ เคไหม
Good night.
Good night.
ครับ
Good night.
Good night
ราตรีสวัสดิ์
สวัสดีครับ
ฝันหวาน.